ตอนคุณครูจอมโหดของกระผมขอรับ
เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย
อืมนิ่งๆเป็นอะไรขอรับท่านเคนอิจิ
เฮ้ย อ้าวฮาโตริคุงเมื่อวานฉันเล่นมากไปหน่อยได้เลยลืมทำการบ้านนะสิ
การบ้านมันคืออะไรขอรับ
เฮ้ยมันก็แบบว่า เฮ้ยฮาโตริคุงนี่ดีจังเลยนะไม่ต้องมีเรื่องทำการบ้านเรื่องสอบด้วย
ถ้าลืมทำการบ้านแล้วจะเป็นยังไงล่ะขอรับ
อ๋อก็โดนครูดุสิ
เจ้าเด็กบ้ายืนขึ้นเดี๋ยวนี้นะ
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยแค่คิดก็ปวดหมองขึ้นมาแล้วล่ะ
ท่านพ่อท่านแม่ดุท่านเคนอิจิยังเฉยแต่นี่จะถึงกับกลัวเนี่ยนะแสดงว่าคุณครูต้องดุมากเลยนะขอรับเนี่ย
เคนจัง
เออเฮ้ย
ฮะ
นี่มันกี่โมงกันแล้วลูก เดี๋ยวก็ไปสายหรอก
โอ้ยแย่แล้วอุ้ยจอเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว ไปก่อนนะครับ
จ้าเอ๋สวัสดีครับเออ
เอ๋ยใจ
เออที่นี่ใช่บ้านที่มีเด็กหลงมาใช่ไหมครับ
อ่าฮะเออคือแม่ฮะแม่บอกเรื่องฮาโตริคุงเหรอ
จ้า พ่อบอกว่าให้แจ้งความไว้จะดีกว่านะลูก
อืม
โอ้ยทำไมทำแบบนี้ล่ะฮะ
แต่บอกให้ทางบ้านฮัตโตริคุงรู้ไว้จะดีกว่านะลูกนะ
อืม อืม
ไม่ได้นะฮะถ้าคุณตำรวจรู้แล้วก็จะพาฮาโตริคุงกลับไปอะสิฮะ
อืม ปะโถเอ้ยเอาละนะอย่าทะเลาะกันเลยนะครับไม่ดีเห็นว่ามาจากหมู่บ้านอีกาใช่ไหมครับฮะ
ฮะ
แบว
เออคือไม่ใช่หมู่บ้านอีกาหมู่บ้านนินจา
เอองั้นผมจะขอพบเด็กคนนั้นหน่อยได้ไหมครับ
ก็อยู่ข้างหลังคุณตำรวจนั่นแหละค่ะ
อ๋อข้างหลังเหรอครับอ้าวไหนอะเอ๊ะ
เอาโอ้ตายมาข้างหน้าแล้วล่ะค่ะคุณตำรวจ
อ๋อข้างหน้าเหรอครับเอาเออ
เออทางนั้นทางนั้นข้างล่าง
เอาข้างบนไหนข้างล่างอะไรกันโอ้โหนี่ตายแล้วนี่อือหือ
ข้างบน ก็นั่นนั่นอยู่ข้างบนจริงๆนี่ครับ
เฮ้ยอย่ามาทำเป็นเล่นได้ไหมฮะ
อาอยู่ข้างบนจริงๆนะครับได้ไงล่ะเห็นไหมล่ะครับ
อย่าแกล้งคนอื่นแบบนี้จะได้ไหมจ้าหนูเหรอ
ข้างบนจริงๆไงก็ไปดูดิฮะ
เฮ้ยก็ได้จะเชื่ออีกครั้งเดียวเท่านั้นนะ เฮ้ยไหนไหนมีไหมโอ้โหโมโหแล้วนะไม่อยู่แล้วโกรธแล้วไปละ เสียบุคลิกหมดเฮ้ย
เออเออ
อืม
เฮ้ยอะไรอะไรมีอะไรเนี่ยจะทำอะไรฮะโตริคุง
ปืนของคุณตำรวจคนเมื่อกี้นี่ไงขอรับ
นี่นี่เออมันเป็นของอันตรายรู้มาเอาไปคืนตำรวจเขาเถอะเร็ว
อย่างนั้นเหรอขอรับ
เอ้ยเอ้ยเออเออ คือแม่ฮะผมเอาไปคืนก่อนนะฮะ
ฮะ
เคนอิจิคุ
เออเออคุณครู
ง เออมัวทำอะไรอยู่เดี๋ยวก็สายหลอก
เออเออครับครับ
ไหนแล้วนั่นอะไรเอามาดูสิ
คือคืออ่าคือคือว่ามัน
เอ้ยเอาของแบบนี้ไปโรงเรียนได้ยังไงอ่ะอ๋อแต่เหมือนของจริงเลยนะ
คือ
ถึงจะเป็นแค่ของเล่นแต่ก็เป็นเล่นไม่ได้หรอกนะ
อ้า
เออจ้า โอ้ยนี่ของจริงเนี่ย
เสียงปืนดังลั่นเลยไม่ได้แล้วนี่โอ้ยนี่คุณไปเอาปืนนี้มาจากไหนบอกมาตามตรงด้วย
เออคือ เออคืออย่างนี้คุณตำรวจคือว่าเออ
จะมาโถยอย่าหันมาทางนี้สิปะโถยแต่ปืนฉันอยู่ไหนอ้าวแล้วปืนฉันอยู่ไหนเนี่ย
เออคืออ้าวอ้าว อ้าวเรายังไง
เดี๋ยวคุณตำรวจฮะเมื่อกี้ได้ลืมปืนไปที่บ้านผมนะฮะ
ก็กันนะ เออ
เออ
เออเยอะ
ลืมปืนทิ้งแบบนี้ใช้ไม่ได้เลยนะคุณตำรวจ
โอ้โห ตายแล้ว เหลือตัวนิดเดียวเลยขอโทษจริงๆนะครับขอโทษครับ
เออ เออ
อืม
เกนิจิคุงไม่รีบเดี๋ยวสายนะ
รีบยังไงก็สายอยู่ดีนะฮะ เออฮัตโตริคุงไปโรงเรียนด้วยไม่ได้นะ
อ่ามีอะไรเหรอ
คือ <laughs> ไม่มีอะไรแล้วฮะผมพูดคนเดียวอะฮะ
ฮะ พูดคนเดียวเหรออ่าเหรออ่า
นี่นี่กลับบ้านไปก่อนเถอะ
อ่าเพื่ออะไรคนเดียวอีกอะ
คือคือเปล่าครับเปล่าเออไม่รีบเดี๋ยวสายนะครับคุณครูเอ้ย
อ่า อ้า เกนิจิคุงฉันลืมเงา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 อ่า
แย่แย่แย่ อุ้ย แย่
ยายเงาจ้องหน้าช่วยด้วยช่วยด้วยมันจ้องหน้าโอ้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนครับคุณครู
เหนื่อยโอ้ยโอ้ยเป็นไปได้ยังไงเนี่ยโอ้ย
เป็นไรเหนื่อยเชียว
เหนื่อยมากเลยเป็นไร
นั่นน่ะเนี่ย
เหนื่อยเด้โอ้ยโอ้ย
มากันเลยแล้ว
ทุกคนอรุณสวัสดิ์จ้าอืม
ไม่ช้าไปหน่อยเหรอคะสายไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ
เฮ้ยเคนิจิคุงสายครึ่งชั่วโมงแล้วนะรีบไปนั่งที่
อยู่เบโคจังอรุณสวัสดิ์
เคนอิจิคุงไปทำอะไรมานะ
ก่อนนิดหน่อยนิดหน่อย
นี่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 
งั้นเอาการบ้านออกมาอืมเงาเงา
เฮ้ยฮาโตริคุงจะเป็นไงนะเฮ้ยเออ
สวัสดีขอรับ
เอ้ย ฮาโตริคุง
แฮมแฮม
คือ
เคนอิจิคุงและการบ้านนะ
ผมลืมครับ
อะไรนะ
เอ้ย
ยืนขึ้นเดี๋ยวนี้
อืมกำลังโดนครูคนนี้กลั่นแกล้งอยู่สิขอรับกระผมจัดการเองขอรับไม่เป็นไรยา
ยายอะไรเนี่ยโอ้ย โอ้ยจะโอ้ยโอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยเอ้ย
นี่นี่นี่
โอ้โห ควันขโมงโอ้ย แคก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 โอ้ยไอ้ควันโอ้ยควันโอ้ยโอ้ยโอ้ยหายใจไม่ออกโอ้ย
อุ้ย ร้อนไปหมดเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
แล้วคุณครูล่ะ
จ้าช่วยด้วย
เนอะ
ใครก็ได้ช่วยครูทีแล้วใครทำแบบนี้นะเนี่ย
อุ้ยตายแล้วไปอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
แล้วครูจะลงได้ยังไง
เนอะ
โอ้โหคุณครูฮาโตริคุง ครูน่ะไม่ใช่คนไม่ดีนะฉันจะหาที่ผิดเพราะว่าลืมทำการบ้าน
ตันตันโอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ้าวงั้นเหรอขอรับแหม
เออ
ฮึบ
เฮ้ย
คือถ้าอย่างนั้นคนที่ควรจะโดนทำโทษก็ต้องเป็นท่านเคนอิจิสิขอรับ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคือว่าอย่างนี้นะมันมันก็คงอย่างนั้นแหละนะ <laughs> แต่แต่แต่ไม่ต้องพูดเสียงแข็งแบบนั้นก็ได้นี่นะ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 ลาก่อนนะ
อย่าหนีนะขอรับ
โอ้ย
เขาเล่นอะไรกัน
โอ้ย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 เจ็บเลยโอ้ยโอ้ย
จิตมา
เอ้ย
แบบนี้ดีแล้วขอรับเตือนด้วยรักไงขอรับ